ทัพบกปกป้องปัทภี ทัพเรือปกป้องนทีชลาใส ทัพอากาศปกป้องนภาไกล ตำรวจไซพิทักษ์ราษฎร นี่คือภารกิจของลูกจากดาว ที่จะถูกหล่อหลอมจากรั้วจากดาว เป็นนายทหารนายตำรวจ ที่มีภารกิจหน้าที่ในการป้องกันประเทศชาติหลังจากจบการศึกษา ได้ทุ่มเทเสียสละสร้างสรรค์ผลงานรับใช้ชาติบ้านเมือง จนเป็นที่ประจักษ์ของสังคม โดยในปีพุทธศักราช 2558 นี้ มูลนิธิศิษย์เก่าโรงเรียนเตรียมทหาร ขอประกาศเกียรติคุณลูกจากดาวทั้ง 16 ท่าน ดังรายนามต่อไปนี้ ดาราดวงที่ 1 ท่านเป็นนักเรียนเตรียมทหารรุ่นที่ 12 นักเรียนในร้อยพระจุลจอมเกล้ารุ่นที่ 23 เข้ารับราชการครั้งแรกเมื่อวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2519 ในตำแหน่งผู้บังคับหมวดปืนเล็ก กองพันทหารราบ ศูนย์การทหารราบ ในขณะที่ดำรงตำแหน่งผู้บังคับหมวด และผู้บังคับกองร้อยนั้น ท่านได้รับมอบหมายให้เดินทางไปปราบปรามขบวนการโจรก่อการร้าย และขบวนการโจรจีนคอมมิวนิสต์มาลายาในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้และพื้นที่เขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์ หลังจากนั้นได้ดำรงตำแหน่งผู้บังคับกองพันนักเรียนการจู่โจม ได้ใช้ประสบการณ์จากการรบทำหน้าที่เป็นครูฝึกการรบแบบจู่โจม และทหารพลร่มให้กับกองทัพบก ท่านได้ดำรงตำแหน่งที่สำคัญตามลำดับได้แก่ เจ้ากรมกิจการพลเรือนทหารบก ผู้ช่วยเสนาธิการทหารบก รองเสนาธิการทหารบก รองปลัดกระทรวงกลาโหม และปลัดกระทรวงกลาโหม นอกจากนั้น ท่านยังได้ปฏิบัติราชการแทนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม และผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการปรองดองและการปฏิรูป ของคณะรักษาความสงบแห่งชาติควบคู่ไปด้วย ปัจจุบัน ท่านได้รับพระมหากรุณาธิคุณโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม แต่งตั้งให้เป็น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน ท่านยังคงตั้งใจทำงานเพื่อชาติบ้านเมือง โดยมีอุดมการณ์ในการทำงานว่า ปกป้องประเทศชาติด้วยชีวา ช่วยเหลือเกื้อกูลพระศาสนา จงรักภักดีต่อองค์กษัตรา คุ้มครองปวงประชาให้พ้นภัย พลเอกสุรศักดิ์ กาญจนรัตน์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน และอดีตปลัดกระทรวงกลาโหม ผู้ได้รับรางวัลเกียรติยศจากดาว สาขาบริหารการปกครองและเสริมสร้างความมั่นคงแห่งชาติ ประจำปีพุทธศักราช 2558 ดาราดวงที่สอง ท่านเป็นนักเรียนเตรียมทหารรุ่นที่ 13 นักเรียนในร้อยพระจุลจอมเกล้ารุ่นที่ 24 เมื่อครั้งรับราชการที่กองพันที่ 2 กรมทหารราบที่ 2 มีบทบาทสำคัญที่ได้ปฏิบัติตามแผนการป้องกันและปราบปรามการก่อความไม่สงบ ในการคุ้มกันการสร้างเส้นทางมรณะสายตาพระยาละหารทราย ที่ถูกขัดขวางการสร้างจากผู้ก่อการร้ายทุกรูปแบบ และอีกครั้งที่สำคัญยิ่งในการปฏิบัติตามแผนการป้องกันประเทศ ในตำแหน่งผู้บังคับกองร้อย ได้ปกป้องอธิปไตย และรักษาบูรณภาพดินแดนไทยณสมรภูมิโนนหมากมุ่น โดยได้บังคับบัญชาและอำนวยการยุทธหน่วยในการเข้าปะทะและกวาดล้างกองกำลังติดอาวุธต่างชาติที่รุกล้ำอธิปไตย เป็นการปฏิบัติในขั้นรบประชิด สร้างความเสียหายแก่ข้าศึกเป็นอย่างมาก จนผลักดันกองกำลังดังกล่าวออกพ้นราชอาณาจักรได้ ท่านได้รับความไว้วางใจจากผู้บังคับบัญชา ให้เป็นผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารบกประจำสถานเอกอัครราชทูตไทยณสาธารณรัฐสิงคโปร์ ด้วยความมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี ทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างกองทัพทั้งสองประเทศ กระชับแน่นแฟ้นเป็นอย่างดียิ่ง ท่านได้ขึ้นดำรงตำแหน่งที่สำคัญอาทิ เจ้ากรมข่าวทหารบก เสนาธิการทหารบก และผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารบก มิเพียงเท่านั้น ท่านยังได้รับความเชื่อมั่นจากผู้บังคับบัญชา ให้ควบคุมอำนวยการและสั่งการปฏิบัติของเหล่าทัพในตำแหน่งเสนาธิการทหาร จนกระทั่งสู่ตำแหน่งสูงสุดของข้าราชการประจำ คือปลัดกระทรวงกลาโหม นับได้ว่า ท่านคือบุคลากรที่มีความสามารถ และได้สร้างคุณูปการให้แก่กิจการทหารไทยเป็นอย่างยิ่ง พลเอกสิริชัย ดิษฐกุล ปลัดกระทรวงกลาโหม ผู้ได้รับรางวัลเกียรติยศจากดาว สาขาบริหารการปกครองและเสริมสร้างความมั่นคงแห่งชาติ ประจำปีพุทธศักราช 2558 ดาราดวงที่ 3 ท่านเป็นนักเรียนเตรียมทหารรุ่นที่ 12 เป็นนักเรียนในร้อยพระจุลจอมเกล้ารุ่นที่ 23 ท่านมีความโดดเด่นทางการศึกษามาตั้งแต่เป็นนักเรียนในร้อย ได้รับรางวัลเหรียญทองและจารึกนามบนโลกการศึกษาดี ในปีการศึกษา 2516 และ 17 ในระหว่างรับราชการ ได้รับทุนไปศึกษาหลักสูตรชั้นนายพันเหล่าทหารปืนใหญ่ ณ ประเทศสหรัฐอเมริกา หลักสูตรเสนาธิการทหารบก และหลักสูตรวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักร ณ ประเทศอังกฤษ ท่านเริ่มรับราชการในกองพันทหารปืนใหญ่ต่อสู้อากาศยานที่ 3 จากนั้นย้ายไปอยู่หน่วยทั้งหน่วยรบและหน่วยการศึกษา ต่อมาในปี 2538 ได้ย้ายมาทำงานที่กองบัญชาการกองทัพไทย ในสายงานยุทธการ ได้มีส่วนร่วมจัดทำร่างพระราชบัญญัติจัดระเบียบราชการกระทรวงกลาโหม ซึ่งเป็นกุญแจสำคัญที่ทำให้กองทัพไทยมีความเป็นเอกภาพและมีความพร้อมที่จะเผชิญกับภัยคุกคามทุกรูปแบบได้ตั้งแต่ยามปกติ ได้ร่วมพัฒนาระบบควบคุมบังคับบัญชาของกองทัพไทย ให้มุ่งสู่ Network Centric Operations และร่วมแก้ปัญหาวิกฤตการณ์ของชาติอีกนานับประการ ดังเช่น การอพยพคนไทยออกจากกัมพูชาทั้งสองครั้ง เป็นประธานคณะทำงานร่วมไทยกัมพูชา ในการแก้ไขสถานการณ์ตึงเครียด บริเวณปราสาทพระวิหาร และร่วมแก้ปัญหามหาอุทกภัยในปี 2554 ด้วยนิสัยที่มีจิตใจโอบอ้อมอารี มีคุณธรรมและจริยธรรม มุ่งมั่นทุ่มเท อุทิศตนปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มความสามารถทำให้ท่านประสบความสำเร็จในชีวิตรับราชการ ดำรงตำแหน่งสำคัญ อาทิ เจ้ากรมยุทธการทหาร รองเสนาธิการทหาร เสนาธิการทหาร รองผู้บัญชาการทหารสูงสุด และเมื่อ 1 ตุลาคม พุทธศักราช 2557 ได้รับพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการทหารสูงสุด พลเอกวรพงษ์สง่าเนตร ผู้บัญชาการทหารสูงสุด ผู้ได้รับรางวัลเกียรติยศจักรดาว สาขาบริหารการปกครอง และเสริมสร้างความมั่นคงแห่งชาติ ประจำปีพุทธศักราช 2558 ดาราดวงที่ 4 ท่านเป็นนักเรียนเตรียมทหารรุ่นที่ 13 นักเรียนในเรือรุ่นที่ 70 ผ่านหลักสูตรที่สำคัญได้แก่ โรงเรียนนายทหารชั้นต้น พรรคนาวิน โรงเรียนเสนาธิการทหารเรือ วิทยาลัยการทัพเรือ วิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักร หลักสูตรผู้บริหารระดับสูง สถาบันวิทยาการตลาดทุน ได้รับทุนไปศึกษาอบรม หลักสูตร Surface Warfare Officer School ณ ประเทศสหรัฐอเมริกา ดำรงตำแหน่งสำคัญอาทิ ผู้บังคับการเรือตรวจการ 12 ผู้บังคับการเรือตรวจการ 91 ผู้บังคับการเรือหลวงพระทอง ผู้บังคับการเรือหลวงคีรีรัตน์ ผู้บัญชาการฐานทัพเรือกรุงเทพ เสนาธิการฐานทัพเรือสัตหีบ รองปลัดบัญชีทหารเรือ รองผู้บัญชาการโรงเรียนนายเรือ ผู้บัญชาการโรงเรียนนายเรือ ผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารเรือ และได้รับพระมหากรุณาธิคุณโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการทหารเรือ เมื่อวันที่ 1 ตุลาคม 2557 ที่ผ่านมา ท่านเป็นผู้ที่มีความยึดมั่นในอุดมการณ์ชาติ ศาสน์ กษัตริย์ พร้อมทั้งอุทิศกำลังกาย กำลังสติปัญญา และวิริยะอุตสาหะ มุ่งมั่นในการปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต จนเกิดผลสำเร็จกับส่วนรวม พลเรือเอกไกรสร จันทร์สุวานิช ผู้บัญชาการทหารเรือ ผู้ได้รับรางวัลเกียรติยศจากดาว สาขาบริหารการปกครอง และเสริมสร้างความมั่นคงแห่งชาติ ประจำปีพุทธศักราช 2558 ดาราดวงที่ 5 ท่านเป็นนักเรียนเตรียมทหารรุ่นที่ 14 นักเรียนในเรืออากาศรุ่นที่ 21 ได้รับทุนกองทัพอากาศไปศึกษาต่อณโรงเรียนในเรืออากาศสหพันธรัฐเยอรมนี พุทธศักราช 2518 ท่านสำเร็จปริญญาโทสาขาวิศวกรรมไฟฟ้า จากมหาวิทยาลัยทหารแห่งเมืองมุนเช่น เมื่อสำเร็จการศึกษาได้รับคัดเลือกเป็นศิษย์การบินณโรงเรียนการบินกำแพงแสน ต่อมาได้ทำการบินกับเครื่องบินแบบ Fairchild 423K Avro 748 และ N22B Norman ประสบความสำเร็จและความก้าวหน้าในชีวิตรับราชการตลอดมา โดยดำรงตำแหน่งสำคัญอาทิ เสนาธิการกองบิน 46 ผู้อำนวยการกองงบประมาณ สำนักปลัดบัญชีทหารอากาศ รองเจ้ากรมส่งกำลังบำรุงทหารอากาศ ผู้ช่วยเสนาธิการทหารอากาศฝ่ายยุทธบริการ ปลัดบัญชีทหารอากาศ เสนาธิการทหารอากาศ และได้รับพระมหากรุณาธิคุณ โปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการทหารอากาศ ในปี 2557 ท่านเป็นผู้ที่มีความคิดริเริ่ม พัฒนางานในหน้าที่รับผิดชอบตลอดเวลา ดังจะเห็นได้จากที่ท่านเป็นส่วนหนึ่งในการริเริ่มปฏิบัติการที่ใช้เครือข่ายเป็นศูนย์กลาง ทอ ทร ด้านระบบเชื่อมโยงข้อมูลทางยุทธวิธี รวมทั้งโครงการที่เกี่ยวข้องหลายโครงการ ในการพัฒนาไปสู่กองทัพอากาศที่ใช้เครือข่ายเป็นศูนย์กลางเพื่อขับเคลื่อนให้เป็นกองทัพอากาศชั้นนำในอาเซียน ตามยุทธศาสตร์กองทัพอากาศ ท่านเป็นตัวอย่างที่ดีในความจงรักภักดีต่อสถาบันชาติ สถาบันพระมหากษัตริย์ และเป็นพุทธศาสนิกชนที่ทำนุบำรุงสถาบันศาสนา รวมทั้งดำรงตนในระเบียบวินัยศีลธรรมอันดี สมแก่หน้าที่ศักดิ์ศรีของทหาร นับได้ว่าท่านเป็นต้นแบบแห่งความเป็นผู้นำและทหารอาชีพอย่างแท้จริง พลอากาศเอกตรีทศสนแจ้ง ผู้บัญชาการทหารอากาศ ผู้ได้รับรางวัลเกียรติยศจากดาว สาขาบริหารการปกครองและเสริมสร้างความมั่นคงแห่งชาติ ประจำปีพุทธศักราช 2558 ดาราดวงที่ 6 ท่านเป็นนักเรียนเตรียมทหารรุ่นที่ 15 นักเรียนในร้อยตำรวจรุ่นที่ 31 จบการศึกษาในระดับปริญญาโท ศิลปศาสตร์มหาบัณฑิต จากมหาวิทยาลัยปูนาประเทศอินเดีย ระดับปริญญาเอก ปรัชญาดุษฎีบัณฑิต สาขาการบริหารงานยุติธรรมและสังคม มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิต ผ่านหลักสูตรสำคัญได้แก่ หลักสูตรผู้กำกับการ หลักสูตรการบริหารงานตำรวจชั้นสูง หลักสูตรการป้องกันราชอาณาจักรภาครัฐร่วมเอกชน ปีพุทธศักราช 2547 หลักสูตรผู้บริหารกระบวนการยุติธรรมระดับสูง หลักสูตรผู้บริหารระดับสูง สถาบันวิทยาการตลาดทุน ดำรงตำแหน่งสำคัญ อาทิ รองสารวัตรงานด้านสอบสวน งานจราจร และสืบสวน ในสถานีตำรวจสังกัดกองบัญชาการตำรวจนครบาล ผู้บังคับการกองแผนงาน2รองผู้บัญชาการสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง ผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง ผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ที่ปรึกษาสบ10ด้านความมั่นคงและกิจการพิเศษ รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ และตำแหน่งปัจจุบัน ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ท่านเป็นผู้ที่มีความวิริยะอุตสาหะ อดทน และมุ่งมั่นในการปฏิบัติหน้าที่ พิทักษ์ชาติ ศาสตร์ กษัตริย์ เป็นที่รักของประชาชน มุ่งมั่นเรื่องการให้บริการกับพี่น้องประชาชนในทุกมิติ ใส่ใจความเป็นอยู่ และสวัสดิการของผู้ใต้บังคับบัญชา โดย เราจะพร้อมใจกัน มอบความรัก สร้างความศรัทธาและความผาสุกแก่ประชาชน พลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วง ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ผู้ได้รับรางวัลเกียรติยศจากดาว สาขาบริหารการปกครองและเสริมสร้างความมั่นคงแห่งชาติ ประจำปีพุทธศักราช 2558 ดาราดวงที่ 7 ท่านเป็นนักเรียนเตรียมทหารรุ่นที่ 11 นักเรียนในเรือรุ่นที่ 68 และสำเร็จปริญญาโทสาขาวิศวกรรมศาสตร์จากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ผ่านหลักสูตรสำคัญอาทิ วิทยาลัยการทัพเรือ วิทยาลัยการเมืองการปกครอง สถาบันพระปกเกล้า โรงเรียนการบินพลเรือน ตำแหน่งสำคัญคือ ผู้อำนวยการสำนักงานวิจัยและพัฒนาทางทหารกองทัพเรือ ที่ส่งผลให้ท่าน มีผลงานเชิงประจักษ์ ก่อนจะดำรงตำแหน่งเจ้ากรมยุทธศึกษาทหารเรือเป็นตำแหน่งสุดท้ายก่อนที่จะเกษียณอายุราชการ ตลอดชีวิตการรับราชการ ท่านทำงานด้วยความวิริยะอุตสาหะ โดยมิได้มุ่งหวังประโยชน์ใด การทำงานที่เข้มข้นด้านวิจัยและพัฒนาของท่าน ประสบผลสำเร็จในการจัดสร้างเครื่องบินทะเลลำแรกของประเทศไทย เพื่อใช้ในการลาดตระเวนป้องกันน่านน้ำไทยตามภารกิจกองทัพเรือ และโครงการวิจัยจัดสร้างยานปลอดภัยจากระเบิด เพื่อรักษาชีวิตของทหารในการลาดตระเวนบริเวณพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้ จากการทำงานอย่างไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคนานาประการ ส่งผลให้ท่าน ได้รับรางวัลบุคคลดีเด่นของกองทัพเรือ สาขาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ในปี 2553 ที่เป็นรางวัลแห่งความภาคภูมิใจ จากความวิริยะอุตสาหะในการทำงาน สมกับความเป็นชายชาติราชนาวีไทย พลเรือโทสมหมาย ประการสมุทร อดีตที่ปรึกษากองทัพเรือ ผู้ได้รับรางวัลเกียรติยศจากดาวสาขาวิจัย ประจำปีพุทธศักราช 2558 ดาราดวงที่ 8 ท่านเป็นนักเรียนเตรียมทหารรุ่นที่ 12 และนักเรียนในร้อยพระจุลจอมเกล้ารุ่นที่ 23 รับราชการครั้งแรกที่กองพันทหารช่างที่ 4 ดำรงตำแหน่งสำคัญที่ผ่านมา อาทิ เจ้ากรมการเงินทหารบก รองปลัดบัญชีทหารบก ผู้ช่วยเสนาธิการทหารบก รองเสนาธิการทหารบก และผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารบก ท่านได้ดำรงตำแหน่งกรรมการผู้อำนวยการใหญ่ สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบก และได้รับพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ดำรงตำแหน่งรองผู้บัญชาการทหารบก และรัฐมนตรีว่าการกระ